สวัสดีครับ ต้อนรับสู่เพชรพันปลาฟาร์มนะครับ วันนี้พามาดูปลาไซส์ประมาณนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนะครับ กินอาหารเก่งมากนะครับ แข็งแรงมากๆนะครับ นี่เป็นปลาชุดใหม่นะครับ ช่วงปลายเดือนก็จะมีปลาสามนิ้วชุดใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อีกประมาณสามประมาณสามสี่หมื่นตัวนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามจองกันได้นะครับ มีโปรแกรมจะลงบ่อพัฒนานะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางเพชรพันปลาฟาร์มได้นะครับ เข้ามาดูปลากันได้นะครับ แข็งแรงนะครับ กินอาหาร ตอนนี้กินอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย กินทุกตัวนะครับ เราฝึกอาหารเม็ดตั้งแต่ปลาไซส์เซนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นไซส์ใกล้ๆสองนิ้วแล้วนะครับ ประมาณนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องธุรกิจสายพันธุ์ปลากระพงนะครับ สามารถติดต่อพูดคุยกันได้กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ วันนี้ฝากไปถึงพี่น้องทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อพูดคุยทางเพจได้นะครับ ฝากหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม หก หก เจ็ด สาม ห้า สอง ห้า นะครับ กับเพชรพันปลาฟาร์มนะครับ ขออนุญาตลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ